สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งตามสบายเลยครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GrabFood Present Hollywood Gin Night ค่ำคืนแห่งอิสรภาพทางการกิน บอกเลยนะครับ นี่คือเกมโชว์ที่รวบรวมคนดังมาแข่งขันเพื่อปลดปล่อยอิสรภาพทางการกินกันอย่างเต็มที่ เราจะแข่งกันทั้งหมด สาม ทีมด้วยกัน สาม ทีมนี้จะมาเจอกันหมด ทุกทีมจะสะสมคะแนนในทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ที่เราแข่งขันกันไปนะครับ เพราะจะชิงรางวัลใหญ่สุดของเราทีมไหนชนะจะได้รางวัลกินฟรีจาก GrabFood มูลค่ารวม สี่หมื่น บาท
แล้วเอาแล้ว
รอบที่แล้วต้องขอบอกเลยนะครับว่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด นี่ทีมเขานี่คะแนนนำลิ่วเลยครับชนะไป หนึ่งร้อยห้า คะแนน
ต้องยอม
เก่งมากเก่งมาก
แต่ทีมนี้ของเรา บี ทู เค นี่นะครับ Born to Gin เนี่ยนะครับผมทั้งคุณรัศมีแข ดีเจเผือกและคุณปุ๊กกี้และคุณเพชรก็ยังอยู่กับเราขอต้อนรับ
แพ้ก็ควรจะคัดกลับบ้านไปเลย
ใช่ไม่ควรต้อนรับควรขับไล่ไปเลย
แต่
สิครับพี่
คุณต้องแข่งขันกับเขาซึ่งเขามีคะแนนสะสมอยู่ หนึ่งร้อย คะแนน เอาแล้วจะทำอย่างไรบ้างขอต้อนรับทีมนี้ที่ครั้งที่แล้วยังไม่ได้เล่นของเรานะครับทีมที่มีชื่อว่าซื้อกินด้วย GrabFood คุณกัจจิดีเจโบและคุณแอดเจ็ดวี หัวหน้าทีมของเขาคุณชัปเปอร์ อ่าการแข่งขันของเราเนี่ยนะครับเกมแรกเราจะแข่งขันกันข้อละ ห้า คะแนนเกมที่ สอง ข้อละ สิบ คะแนนอันนี้แหละครับต้องสะสมกันไปให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดนะฮะทั้งหมดที่สะสมไว้ยังไม่เอามาเกี่ยวข้องในเกมนี้นะ ร้อยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปรวมตอนท้ายเกมแรกที่เราจะแข่งขันกันนะครับคือเกมใบ้ฮาร้านดัง ใบ้ชื่อร้านดังมา จะมีตัวแทนขึ้นมาหนึ่งคนตัวแทนเห็นชื่อร้านคุณใบ้กันไปใครตอบชื่อร้านถูกขึ้นมาแทนเขาสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะจนครบเวลาที่ให้ไว้คุณได้ไปกี่ล้านคูณห้าทันที ขอโทษทีแต่กี้มีคนกดออดถ้าสิ่งที่ผมสั่งไปให้ภรรยาผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่งสั่ง GrabFood ไว้ คือช่วง Thanksgiving อย่าหลีอยากได้ turkey ไก่งวง เข้าไปหาสุดท้ายได้มาเขาบอกร้านนี้ไก่งวงสดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแป๊บเดียว เปิดประตูหน้าเปิดประตูหน้า
โอ้ยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ โห GrabFood ส่งมาเร็วมากเลยไก่งวงนี่ส่งมา หอมมากๆเลย คนยังสดสดมาก
โอ้โห ไม่ตายระวังค่ะระวังงวงปีหน้านะคะระวังงวงปีหน้านะคะ
งวงไก่
งวงไก่
งวงไก่เดี๋ยวผมเอาไปเก็บแป๊บนึงนะ เอาฝากฝากคุณไว้แล้วกัน จะเล่นกันนะฮะแหมเอาของมาให้ปุ๊บตานี่ละห้อยอยากเล่นกันใหญ่เลย
ระวัง
ยังไงให้มันยังไงมันขยันทำเลยวะ
ใจเย็น
มันมันกินไม่ได้พี่เผือก
เราจะให้เกียรติทีมที่ยังไม่เคยเล่นนะครับได้เล่นก่อนนะครับขอมอบสิทธิ์นี้ให้แก่ทีมซื้อกิน
ครับผม
กับ
กับแก
การเว้น
จังหวะไม่ได้เลย
ใจหายทุกครั้ง
ป้าป้าครับคุณจะส่งใครมาในสามคนนี้ขึ้นมาเบิกเลิกให้คุณตรงนี้
เลือกพี่กรจิละกันค่ะ
โอ้ย
ยังไงก็
มันสมองของทีมมันสมองของทีม
นี่คือมันสมองของทีม
เคยมีใคร
โอ้โห ระวังระวังด้วย
ขอโทษทีค่ะคุณพ่อขอโทษที
เดี๋ยวไปโดนงวงนะระวัง
เดี๋ยวงวงไปฟาดคุณพ่อเนาะ
งวงเนี่ย
ค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
เตรียมตัวนะครับใบหาร้านดังของเราพร้อมแล้วเริ่มครับ
ตัวอักษรหมดเลยไข่ไก่ค่ะไข่ไก่
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซีถูกต้องมาครับถูกต้องมาเร็ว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 
อ่ากินมังสวิรัติมังสวิรัติต้องกินไปอะไร
สลัด
ผักเออผักโอกระโจ ทุกเป็นแปลงมาเป็นแปลงเขาเรียกไปอะไร
ไร่
ไร่
สวน
สวนดาวโอกระโจ
มามามา
ขายแต่ผักอีกแล้วขายแต่ผักอีกแล้ว
สลัดสลัดคอนเซปต์
อะไรอ่ะร้านดังๆมีอยู่ทุกที่เลยซิสเลอร์
สลัดผักซิลเลอร์อ้าวมามาแล้วมาครับแรดครับ
เป็นนักบอล
เป็นนักบอล
เมสซี่
ใช้ยกเปียงใช้ยกเปียง
เป็นนักบอล
ขนมถุงด้วย
ขนมถุง
ข้ามไหม
อะไรวะ
ข้ามครับพี่
ข้ามไปก่อน
โอ้โห
อะไรอะไร
เร็วมา
ช่างสิงโต
เชิญสิงโต
เสียงเสียงเวลาช่างสิงโต
ตุ้งแช่ตุ้งแช่กุ้งแช่น้ำปลา
ตุ้งแช่เตาถ่านถูกต้อง
ถูกต้องมาครับแช่เตาถ่าน
เราขอพรพระเพื่ออะไรเราเราทำไม
ให้มีผัวให้มีผัว
ไม่ใช่รวยรวยรวย
อย่าจริงมาก
ขอพระให้มีโชคโชคที่ติ่มซำ
โอ้ถูกถูกได้ได้ได้
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงไอ้โต
เข่า
ขาขาถูกแล้วถูกแล้วไม่ใช่คนอุ่น
ขาหมู
เออ
ขาหมูบางรักขาหมูตอกสูง
มีข้างหน้ามี
ข้าวขาหมูตอกสูง
มาจีมาเก่งมาก
ก็จีมันกินเยอะ
แถม
เอาเอลเอลสุกี้เอลสุกี้
เอวิสุกี้ใครตอบมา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 
ชาบูชาบูต้องมีอะไร
หมู
ชาบูต้องมีกระทะมีหม้อ
หม้อน้ำซุป
มีมีคำมีคำนั้นมีคำนั้น
น้ำซุป
ชาบูหน้าหม้อ
หมดเวลา
นี่ทำไมคะซุปเปอร์
ตายแล้วผมอยากไปกินจังเลยอะชาบูหน้าหม้อ
มีด้วยเหรอ
เอออันนี้ใบต่อเอาให้ได้อ่ะเร็ว
มานีมีหม้อ
ใช่
มานีมีหม้อนี่ฮะมานีมีหม้อนะครับกับที่ได้ครับ
ครับ
พวกเขาทำได้ดีไหมครับ
ธรรมดามาก
อย่าไปถามดูหน้าอีสองตัวนี้
แน่จริงคุณแข่งเป็นเกมสวีเดนไหมล่ะ
ใครจะไม่ได้
พวกคุณนะครับได้ร้านดังไปทั้งหมด เจ็ด ร้านด้วยกันนะครับคูณห้าเท่ากับ สามสิบห้าคะแนน
ได้ได้
พวกคุณถึงเวลาทำคะแนนแล้วครับ
สบายครับ
คุณเบนครับ คุณจะเลือกใครขึ้นมาคนแรกครับ
ส่งพี่เผือกครับ คนอื่นมั้งเนี่ยคนอื่น
มาเลยใครตอบได้ขึ้นมาแทนเขานะครับเขาได้ไป เจ็ด ร้านนะฮะ
ยาก
ครับพร้อม เริ่มครับ
พี่เรนามสกุล
แมคโดนัลด์
มา
โอเค
โอ้โหแม่งง่ายๆเลย
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวขนม
ขนมไม่ไทย
กินนิดโป่งนิดโป่ง
ขนมไม่ไทยขนมไม่ไทย
ขนมไม่ไทยขนม
เลือกเลือกเป็นใครเลือกเป็นใครเลือกเป็นใคร
ขนมปู
ขนมอ้วน
ขนมมึง
ขนมอ้วน
ข้าวข้าวเฮ้ย
อะไรแทงปลาไหล
พุ่ง
เนี่ย
พุ่งแหลม
แหลมแหลมแหลม
แหลมเจริญ
แหลมเจริญซีฟู้ด
แหลมเจริญซีฟู้ดมานี่เร็วเร็วนี่ได้แหลมเจริญซีฟู้ดเร็ว
안녕하세요
เกาหลี
안녕하세요
ปิ้งย่าง
ป๊อกป๊อก 안녕하세요
ต๊อกบกกี
บัญชอน
สุกี้มาบัญชอน
อัพเป็นเนี้ย
หมุนหมุน
อะไรวะ
เป็นเศษเป็นเศษโรยอะไรโรยอะไร
โรยโรยโรยผงชีส
ผง
ผงผงผงชนะเลิศผงชูผงชู
ผงชูอะไร
ผงชูรสผงชูรสเป็นหม้อเป็นหม้อเป็นหม้อกินกินรวมๆกัน
สุกี้
สุกี้
แล้วก็มีมียศมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นทหารต้องมียศอะไร
นายพัน
สุกี้สุกี้อะไร
นายร้อย
นายพัน
เออ
สุกี้ในพันเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
สุกี้
เก่งมากเลย
อ้อมเอาผ่านก่อน
ผ่าน
กินอะไรคนไทยกินอะไร
ข้าว
ข้าวข้าวอูดอูด
ข้าวหมูข้าวขาหมู
ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง
เคยไปเหมือนเดิม
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงสีมรกต
ข้าวหมูแดงสีมรกตถูก
คนไทยกินอะไรข้าวข้าวแล้วก็
ข้าวซอย
ข้าวซอยข้าวซอยไก่โหไม่มีผิดก็คือ
ถูก
ถูกทั้งกอขอคองอ
ข้าวซอยถูกต้อง
ข้าวหอมทุกข้อเก่งมาก
เอาจริง
ไอติมไอติม
ไอติม
ไข่แข็ง
ไม่ใช่ร้านที่มันเป็นแบบมีพนักงานสวัสดีสวัสดี
ไอติมไอติม
แขลุกขึ้นมาสิ
ปากปาก
ปากเอาให้จบเอาให้จบคะแนนถึงจะไม่ได้แล้ว
ปากหม้อ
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 ปากหมาปากหม้อเมืองหลวงฝรั่งเศส
ปากหม้อ
ปากหม้อบอกชูปากหม้อบอกชู
ปากหม้อ
อะไรวะ
ปากหม้อปารีส
เมืองหลวงฝรั่งเศส
ปากหม้อปารีส
เย้
ปากหม้อบอก
โอ้ยนี่โชคดีที่คุณอยู่ทีมนี้นะ
ครับ
ถ้าอยู่ทีมนี้แต่กี้คุณชี้ไปเขาตอบปากหมาเขาตอบปากหมา โอ้โห นี่เขาตั้งใจเลยนะ
ผมมีคำถามฮะ
ครับ
หัวหน้า
ไม่เห็นเลย
ไม่ได้เลย
นั่ง enjoy อย่างเดียว
คนละเกม
เขาได้เจ็ดคุณได้แปด แปดคูณห้าได้กับสี่สิบนะครับนำไปก่อนสี่สิบต่อสามสิบห้า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
สุดยอดสนุกไหมสนุกมากพวกคุณว่องไวกันมากเลยนะฮะแล้วก็เรียกว่าทำได้ดีมากเอาละครับ GrabFood ของเรานะครับมีแคมเปญลดแรงสุดของปีนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีลหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีอย่าลืมใส่รหัสฟรีและส่งนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสี่ตุลาคมเดี๋ยวเรากลับมาแข่งกันต่อดูซิว่าเกมต่อไปของเราจะได้คะแนนขนาดไหนนะครับใบไล่จำ